สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านในช่องหมีทำได้นะครับ วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ให้กับพี่คนหนึ่งนะครับ ชื่อนี่มาดูกันเลยนะครับ ชื่อพี่ว่าNRI NTR นะครับ ขอวิธีเปลี่ยนแกนกลาง vivo Y12s หน่อย Y12s ใช่ไหมครับ นะครับแต่ผมไม่มี Y12s เข้ามาณตอนนี้นะครับ แต่ผมจะมี vivo Y12 ธรรมดา นะครับ วิธีการเปลี่ยนเนี่ยนะครับ ผมจะบอกให้พี่ๆทุกท่านว่า มันคล้ายกันทั้งหมด นี่คือแกนเปล่านะครับ นี่คือแกนเปล่า ผมอยากให้พี่ๆทุกท่านดูนะครับ นี่คือแกนเปล่า ผมจะโอน ทั้งบอร์ดทั้งแบตทุกๆอย่างมาใส่ไว้ในตัวนี้นะครับ นี่คือแกนเปล่านะครับ สมาชิกทุกท่านครับ ผมจะโอนมาใส่ไว้ในตัวนี้ วิธีการทำนะครับ มันก็จะคล้ายๆกันทั้งหมดนะครับ พี่ๆทุกท่านฟังผมให้ดีนะ ขอปรับแสงแป๊บหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เอาไว้ เขาเรียกอะไรเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็สามารถดัดแปลงแก้ไขมันก็คล้ายๆกันทั้งหมด นะครับ อันดับแรกเราแกะฝาหลังออกเหมือนที่หลายๆคลิปนะครับ แล้วก็เปิดออกมานะครับ แกะน็อตออกให้หมด แบตเตอรี่ สายแพรต่างๆ หน้าจอนะครับนี่ โอเค เมื่อเราแกะออกมาแล้วนะครับ เราก็จัดการงัดแบต นะครับ งัดแบต นะครับ แยกไปเลยแบตเตอรี่นะครับ ต่อไปส่วนประกอบก็จะมีสายเพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Y12S หรือรุ่นต่างๆ พี่ๆฟังไว้ให้ดีนะครับ องค์ประกอบของมันก็จะมีแพรสวิตช์ด้านข้างตรงนี้ เสาอากาศ แล้วก็แพรชุดเชื่อมชาร์จนะครับแพรตรงนี้เชื่อมชาร์จ นะครับ แล้วก็แพรจอ แกะหน้าจอออกมาครับ ดันจอออกไป นะครับ นี่ผมจะ test ให้ดูนะครับ ผมจะ test ให้ดู อันนี้คือจอมันเสียอยู่แล้วนะครับ แกะจอออกไป นะครับ นี่คือหน้าจอ นะครับ แกะออกไป สำหรับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนแกนกลางกันนะครับมาเปลี่ยนแกนกลางกันตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ บอร์ดมันก็จะหลุดมาแบบนี้ใช่ไหมครับ แกะ สายเสาอากาศวิธีการแกะสอดแหนบลงไปแบบนี้นะครับดูกันชัดๆอีกทีหนึ่ง จะเน้นๆหน่อยนะครับ สอดลงไปแบบนี้แล้วก็งัดออกมา มันก็หลุดนะครับแยก body ออกแยกบอร์ดออกไปนะครับนี่คือตัวบอร์ด แยกออกไป นะครับ ด้านบน มีลำโพงนะครับด้านบนมีลำโพง วิธีการแกะลำโพงนะครับดูกันให้ดีนะครับนี่ มันจะมีรูลอดอยู่นะครับนี่ครับ ในหลายๆจุดนะครับ เราต้องใช้ คัตเตอร์ นะครับกดไปให้สุดนะครับกดลงไปด้านล่างเลยให้ถึงด้านล่างเลยนะครับนี่ กดลงไปแล้วก็แบะออกมาดูนะครับ ฝั่งนู้นก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้ นี่ ในช่วงรอยต่อมันนะครับ กดลงไปให้สุดแบะออกมา แม้ครับมันก็จะเด้ง แต่ขั้นตอนตรงนี้เราต้องกดให้สุด ให้ปลายของเราเนี่ยรู้สึกว่ามันไปถึงพื้นนะครับถึงพื้นแกนเลย กดลงไป นี่นะครับ กดลงไปทั้งสองฝั่ง นี่นะครับมันก็จะหลุดมาพร้อม โฟมหน้าจอ นี่ นะครับ มันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับมันอยู่คว่ำใช่ไหมครับเราก็ตั้งคว่ำไว้ นะครับแล้วมาดูว่าแกนกลางของเราเนี่ย มีตัวรองอยู่หรือเปล่า เนี่ย เราไม่เอาตัวรองเดิมนะครับ สมมติว่าเราไม่เอาตัวรองตัวนี้ เราฉีกทิ้งเลย เราเอาตัวรองตัวเดิม ตัวนี้นะครับใส่กลับ เราก็มาทำแบบนี้ แล้วเรามาใส่ลงไป นะครับ ดูกันช้าๆชัดๆนะครับ สิ่งที่เราตัดไปเมื่อกี้มันก็คือสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ที่มันหลุดออกมา หลังจากนั้นนะครับ นี่ ให้เรา ใส่ลงไปเราเริ่มประกอบร่างแล้วนะครับ แล้วก็ ใส่ลำโพงวิธีการใส่ลำโพง นี่ครับใส่ไปแบบนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็กดลงไป มันก็อยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราแยกชุดล่างนะครับชุดล่างก็จะมีแพลำโพง ลำโพงนะครับแยกออกไปเลย นี่ถอดออกแบบนี้ นี่มันจะมายกเซตแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เรามาถอดด้านข้างครับ นี่วิธีการแกะอยู่ตรงนี้แหละครับ ดึงสายแพเส้นเล็กตรงนี้นะครับเส้นเดียวเนี่ยแต่ว่าเส้นเล็กเนี่ยดึงออกมาให้สุดเพื่อให้มันแยกกันนะครับไม่ให้มันติดแกนกลาง นะครับเหตุผลที่มันไม่ให้มันติดแกนกลางเพราะว่าเวลาเราจะดึงสายแพชุดนี้ออกเนี่ยมันจะไม่ได้ขาดตรงนี้นะครับดึงออกมาให้สุดแบะออกมาแบบนี้ นะครับ หลังจากนั้นให้ใช้ปลายมีดครับ จิ้มไปให้สุดเหมือนเดิม นี่ ดันออกมานะครับ ดันออกมานะครับ ดูกันช้าๆนะครับ ดันออกมา นี่ครับ มันก็จะหลุดมาเป็นในลักษณะนี้นะครับ นี่แล้วเราก็ใช้มีดปาด ออกมาเลย หลายๆท่านติดตรงนี้นะครับนี่มันก็จะหลุดกาวตรงนี้มันเหนียวอยู่นะครับ มันเหนียวนะมันค่อนข้างจะเหนียวหลังจากนั้นเราเอาแกนใหม่มาครับ เอาแกนใหม่มาเห็นไหมครับมีเดือยสองอัน เดือยมันก็ต้องเข้ากับรูนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ใส่ลงไปแบบนี้ นะครับหลังจากนั้น ให้เอา นี่ครับ ชุดตูด ใส่ลงไป นะครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับใส่ลงไป จะให้ดูการประกอบคร่าวๆนะครับ ใส่ลงไปรีดให้มันลงร่องฟูบเข้าไป นะครับ ประกอบแกน นะครับใส่ตัวเมนบอร์ด ล็อกแพร ยืดสายแพรออก นะครับ ใส่สายแพรลงไป นะครับ ใส่เสาอากาศวิธีการใส่เสาอากาศนะครับดูกันชัดๆนะครับ นี่นะครับจับแบบนี้นะ นะครับ จับแบบนี้ ใส่ตั้งไว้เฉยๆใช้เล็บกด ปล่อย กดแก๊กจบนะครับรีดเสาอากาศฟุบฟุบ ข่มให้มันลงล็อก ตุ้มเข้าไป นี่ นะครับ ถ้ามันเป็นคลื่นแบบนี้ให้ถอดใหม่ ถอด นะ ถอดมาทั้งหมด นะครับ ใส่เข้าไปใหม่ พับให้มันอยู่ในลักษณะเดิม นะครับ กดสายแพลงไป ดึงให้สุด นี่ดึงให้สุดกดตรงนี้ไปให้มันเป็นลมข้อพับรีดลมออกมา นี่ แล้วก็ นี่ นะครับประกอบให้ดูคร่าวๆนะครับมา ขอขอบคุณคำถามนะครับขอขอบคุณคำถามมากๆเลยนะครับผมไม่มีตัว 12S นะครับแต่ผมจะทำให้ดู Y12 ปกติทั่วไปนะครับมันก็คล้ายกัน นะครับ หลังจากนั้นเราขันน็อตเสร็จ ใส่แบตเตอรี่นะครับ ใส่จอ มันก็จบนะครับ เห็นไหมครับง่ายๆครับไม่เกิน10 นาทีนี่แกนเก่า นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนแกนได้แล้วครับเจอกันคลิปหน้านะครับสมาชิกครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับอย่าลืมฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามนะครับ นี่นะครับเปลี่ยนแกน ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับอาจจะรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างกราบขออภัยนะครับ สวัสดีครับ